วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ บริเวณห้องโถงชั้น หนึ่ง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะอนุกรรมาธิการด้านการจัดหางาน และพัฒนาฝีมือแรงงาน ในคณะกรรมาธิการการแรงงาน วุฒิสภา นำโดย นายนิรุต สุทธินนท์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน ได้รวมน้ำใจร่วมกัน บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท และสิ่งของต่างๆ อาทิ อาหารสำเร็จรูป power bank และปลั๊กไฟ รวมมูลค่า สองแสน บาท ซึ่งรับมอบโดย พลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน และประธานศูนย์ประสานงานของวุฒิสภา เพื่อส่งมอบให้กับสมาชิกวุฒิสภาภาคใต้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย พร้อมให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้